เจ้าหญิง แห่งดอกไม้ และ ผีเสื้อสีทอง ในดินแดนที่ห่างไกล มีอาณาจักรแห่งหนึ่งที่งดงาม และ เงียบสงบ เต็มไปด้วยทุ่งดอกไม้ หลากสีสัน ที่บานสะพรั่งตลอดทั้งปี อาณาจักรนี้มีชื่อว่า ฟลอราลิส และผู้ครองอาณาจักรคือ เจ้าหญิงโรซา เธอเป็นเจ้าหญิงที่อ่อนโยน และมีเมตตาต่อทุกสิ่ง ทุกคนในอาณาจักร รักและเคารพเธอ เจ้าหญิงโรซา มีเพื่อนสนิทคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นผีเสื้อสีทอง ที่มีชื่อเรียกว่า โกนเดีย โกนเดียเป็นผีเสื้อที่พิเศษมาก เมื่อใดก็ตามที่มันกระพือปีก ดอกไม้ ในอาณาจักรฟลอราลิส จะบานเต็มที่ และส่งกลิ่นหอมอบอวลไปทั่วบริเวณ เจ้าหญิงโรซา ชื่นชอบ การเดินเล่นในทุ่งดอกไม้ พร้อมกับโกนเดีย พวกเขามักจะใช้เวลาทั้งวันอยู่ด้วยกัน ชื่นชมความงดงามของธรรมชาติ และพูดคุยกันอย่างมีความสุข วันหนึ่ง ขณะที่เจ้าหญิงโรซาและโกนเดีย กำลังเดินเล่นในทุ่งดอกไม้ พวกเขาสังเกตเห็นว่า ดอกไม้บางส่วนเริ่มเหี่ยวเฉา และกลิ่นหอมที่เคยหอมอบอวลในอากาศ กลับจางหายไป เจ้าหญิงโรซารู้สึกกังวลใจอย่างมาก เธอไม่เข้าใจว่าทำไม ดอกไม้ถึงได้เหี่ยวเฉา ทั้งที่ฟลอราลิส เป็นดินแดนที่ดอกไม้ควรจะบานตลอดทั้งปี เจ้าหญิงโรซาตัดสินใจที่จะหาคำตอบ เธอและโกนเดียออกเดินทางไปยังป่าลึกลับ ที่อยู่ไกลจากอาณาจักรของเธอ เชื่อกันว่าภายในป่าลึกลับนั้นมีแม่มดเกลีย ซึ่งเป็นผู้ควบคุมธรรมชาติทั้งหมด เจ้าหญิงโรซาหวังว่าแม่มดเกลีย จะสามารถบอกเหตุผลได้ว่าทำไมดอกไม้ถึงเหี่ยวเฉา เมื่อเดินทางมาถึงป่าลึกลับ เจ้าหญิงโรซาพบกับแม่มดเกลีย ซึ่งเป็นหญิงชราที่มีดวงตาอ่อนโยน แม่มดเกลียบอกว่า ดอกไม้ในอาณาจักรของเจ้ากำลังเหี่ยวเฉา เพราะพวกมันขาดความรักและความสนใจ เจ้าหญิง เจ้าอาจจะยุ่งกับเรื่องอื่นจนลืมดูแลพวกมัน เจ้าจำเป็นต้องให้ความรักกับดอกไม้อีกครั้ง และดอกไม้เหล่านั้นจะกลับมาสวยงามเหมือนเดิม เจ้าหญิงโรซาตระหนักถึงคำพูดของแม่มดเกลีย เธอกลับมาที่ฟลอราลีสและเริ่มดูแลดอกไม้ทุกวันอีกครั้ง พร้อมทั้งใช้เวลากับโกนเดียมากขึ้น โกนเดียก็ช่วยเจ้าหญิงโดยกระพือปีก ดอกไม้ฟื้นฟูกลับมา และในที่สุด ทุ่งดอกไม้ก็กลับมาสวยงามดังเดิมอีกครั้ง เจ้าหญิงโรซาให้คำมั่นสัญญากับตนเองว่า เธอจะไม่ลืมที่จะดูแลไม้ดอกอีกต่อไป เธอเข้าใจแล้วว่าความรักและความใส่ใจเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวงดงาม และมีชีวิตชีวา และทุกคืนก่อนนอน เจ้าหญิงโรซาจะมองออกไปที่ทุ่งดอกไม้และยิ้มอย่างมีความสุข เพราะเธอรู้ว่าดอกไม้และผีเสื้อสีทองจะอยู่กับเธอตลอดไป